กราบเรียนพระรัตนสุธี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกด้วยความเคารพอย่างสูง กระผมพระครูโฆสิตธรรมสุนทรพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอพรหมพิราม เจ้าสำนักเรียน ครูสอนปริยัติธรรม ประจำสำนักเรียนพร้อมพระภิกษุผู้เข้าอบรมพระนวกะทุกรูป รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เมตตาสละเวลามาเป็นประธานในพิธีโครงการอบรมพระนวกะ ของคณะสงฆ์อำเภอพรหมพิราม ภาคห้าหนเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้ กระผมจะขอกล่าวความเป็นมาโดยสังเขปดังนี้ เนื่องจากคณะสงฆ์จังหวัดพิษณุโลก มีนโยบายกำหนดให้คณะสงฆ์แต่ละอำเภอได้จัดอบรมพระบวชใหม่เป็นประจำทุกปีเสมอมา โดยใช้หลักสูตรนักธรรมตรีเป็นเกณฑ์ในการอบรม ดังที่ทราบแล้วนั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ กระผมพร้อมด้วยเจ้าคณะพระสังฆาธิการอำเภอพรหมพิราม ได้มีมติใหม่การอบรมถวายความรู้พระนวกะภูมิในรูปแบบใหม่ คือการค้างคืนแบบเข้าค่ายคุณธรรม โดยเพิ่มด้านปฏิบัติ เข้าไปเพื่อให้ครบทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ซึ่งมีกำหนดระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้สถานที่วัดหนองมะคังเป็นสถานที่อบรมในปีนี้ มีพระผู้บวชใหม่ในเขตอำเภอพรหมพิรามทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด รูป ที่เข้ามารับการอบรม ห้าสิบแปด รูป ไม่มา สิบสาม รูป ผ่านการอบรมพระนวกะภูมิ สี่สิบห้า รูป พร้อมคณะพระวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถ ให้ความอนุเคราะห์ ได้มาถวายความรู้แก่พระนวกะตามตารางอบรมที่กำหนดไว้ โดยมีวัตถุประสงค์การจัดอบรมพระนวกะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถวายความรู้พระนวกะภูมิในความรู้นักธรรมตรี วิชาวินัย วิชาพุทธประวัติ วิชาธรรมะ วิชากระทู้ธรรม สอง เพื่อพัฒนาพระนวกะในแนวทางการปฏิบัติอย่างถูกวิธี สาม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่พระนวกะเพื่อเป็นศาสนทายาทที่ดี การอบรมพระนวกะในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูสุกิจชยาภรณ์เจ้าคณะตำบลทับยายเชียง เจ้าอาวาสวัดหนองมะคัง พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดหนองมะคังที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ตลอดจนอำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุผู้เข้าอบรมในครั้งนี้ และได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาสในเขตอำเภอพรหมพิราม ได้ช่วยจัดภัตตาหารน้ำปานะมาเลี้ยงวันละหนึ่งตำบล รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ตำบลคณะสงฆ์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอกราบอาราธนาพระราชนสุธี พระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกได้มอบวุฒิบัตรและให้โอวาทปิดโครงการอบรมพระนวกะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะสงฆ์อำเภอพรหมพิรามในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป กราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง
ครับในโอกาสต่อไปกระผมขออนุญาต อ่านรายนาม รายชื่อพระสนองงานคณะสงฆ์อำเภอพรหมพิรามเข้ารับเกียรติบัตรและพระวรรณกภูมิผู้ผ่านการอบรมรับวุฒิบัตรตามรายชื่อดังต่อไปนี้ พระครูสุภกิจชยาภรณ์วัดหนองมะคัง พระครูขันติบุรีกรวัดวังวน พระประดับสมบัติ สุภสีโรวัดท่าชัย พระอธิการนพดลครุธรรมโมวัดท้องโกง พระ ธีรศักดิ์อภิปุญโญวัดหนองสแก พระ จิราวุธเจตนาสุโภวัดตลุกกระเทียม พระสุภยาเขมวันโนสำนักสงฆ์หัวแหลม พระฉลาดอธิพัทโท วัดเชิงเขาวนาราม พระแขกเก้าปภากโรวัดกระพวงใต้ พระพินิจถาวโร วัดวังมะดา พระอัตพลสิริวันโน วัดท้องโพรง พระสุพจน์เตชะวโรวัดใหม่โพงาม พระมงคลธรรมจาโร วัดพรหมพิราม พระฉลาดประพังกโร วัดห้วยดั้ง พระวัชรพลอภิฉันโนวัดท้องโพง พระรัตนันชินะวังโสสวนวัดสวนล่มบารมี พระนิวัฒน์ปณีตจิตโตวัดกระบังมังคลาราม พระประพันธ์โชติโต วัดกระบังมังคลาราม พระพรเทพอมโรวัดสวนร่มบารมี พระสุภีตตสาโรวัดสวนร่มบารมี สามเณร สุธิวัฒน์ วัดของโพรง พระเพลินอภิราโส วัดกระพวงใต้ พระธน ธนงศักดิ์จิตตปสาโทวัดกระพวงใต้ พระสงครามอัจจรธรรมโม วัดกระพวงใต้ พระอนุชิตทิตธรรมโมวัดเทพชุมนุม พระทรงพลกุศลจิตโต วัดใหม่พรหมพิราม พระยงยุทธ อุทโก วัดสวนพุทธาราม พระสสิทธิ์วิชาญมนาโป วัดสวนพุทธาราม พระสิทธิเดชเตชะพระโรวัดพรหมพิราม พระวันชัยอภิวันโน วัดพรหมพิราม พระคะเนกันตสีโร วัดห้วยดั้ง พระวิษณุ จัน ทูปะโมวัดห้วยดั้ง พระก้องภพกิติคุตโต วัดคลองวังมะขาม พระพศพล กันตสาโรวัดดงสมอ พระจักรีเตชะปุญโญ วัดสะพานหิน พระสุรพลปัญญาพระโร วัดย่านขา พระปวิต ปัณณสัมภโว วัดย่านขา พระชัดชัยเอกขจิตโต วัดย่านขา พระพงศธร กัมมสุทโธ วัดย่านขา พระสาคร สุมโน วัดมะต้อง พระรามณรงค์จันทโชโต วัดป่าสัก พระประสาทอุชุจาโร วัดสนามชัย พระสมโชคปมุตโต วัดสนามชัย พระณรงค์ อธิมุตโต วัดสนามชัย พระอุไลอนารโย วัดบ้านบึง พระสลานนท์อนารโย วัดประดุกกระเทียม พระเทียมปัญญาทโร วัดพุทธสถานสันติวัน พระสุภชัยปัญญวโร วัดเชิงเขาวนาราม พระฉลาดอธิพัทโท วัดเชิงเขาวนาราม พระกิษณะอภิวโน วัดเชิงเขาวนาราม พระชัยรัตน์ จิตทินโน ที่พักสงฆ์พรหมรังสี พระวีระเดชจักรวโร ที่พักสงฆ์พรหมรังสี พระประดับ สุนทรธรรมโม วัดวังมาดา พระสุพจน์ อนามโย วัดวังมาดา พระอภิวิทย์ปิยธรรมโม วัดวงทอง พระสถาพร สันตจิตโต วัดวงทอง พระธีรพัฒน์ธีรพัฒโท วัดวงทอง พระขวัญชัยธีรปัญโย วัดย่านยาว พระชัชวาลมหาปุญโญ วัดสันติกาวาส พระจักรพงศ์จักรวังโส วัดทุ่งตะเปี้ยว พระเกียรติศักดิ์จิระบุญโย วัดเขาปัง พระสัจจิพัฒน์ปภากโร วัดเขาปัง พระวันลบสุวโจ วัดเขาปัง
บางที
พระทัศนะ
บอยเขาไหว้ด้วย บอยเขาไหว้ด้วย
ทัศนีโย
เมื่อกี้มีไหว้สองคน
วัดของโพง พระธีรวัฒน์ พระพุทโธ วัดของโพงและพระธนพลอริโย วัดวังปาดุก